การบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เตรียมบูรณะวิหารมายาเทวีที่ลุมพินีสถานประเทศเนปาลหลังจากที่สร้างศูนย์บริการผู้ปฏิบัติธรรมเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เจ้าคุณเทพโพธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยลุมพินี พร้อมด้วยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติพระพุทธเจ้า เป็นประธานเปิดอาคารพลังศรัทธาไทย ซึ่งเป็นศูนย์บริการผู้ปฏิบัติธรรม ห้องพยาบาลฉุกเฉิน ห้องจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา พร้อมห้องน้ำชายหญิงจำนวน สี่สิบ ห้อง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการเพื่อรองรับพุทธศาสนิกชน ที่มาสักการะสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ลุมพินีประเทศเนปาล สำหรับห้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นจะมีแพทย์และพยาบาลจากกระทรวงสาธารณสุข ไปประจำจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงที่พุทธศาสนิกชนจะเดินทางไปสักการะพระพุทธเจ้าเป็นจำนวนมาก จากนี้คณะกรรมการได้รับอนุญาตให้บูรณะวิหารมายาเทวี โดยจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นก่อนเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ